ถ้าคนที่คุณคบอยู่คุยอยู่ เป็นแฟนอยู่ มี 5 ข้อนี้ เตรียมตัวซื้อรองเท้า Converse ใส่ แล้วก็วิ่งหนีเร็วๆ <laughs> สัญญาณข้อที่ 1 คือ สัญญาณที่จะบอกว่าคุณอาจจะโดนเขาหลอกฟันอย่างเดียว หลอกเป่าคุณอย่างเดียวไม่ได้จริงจังอะไรเลยนะคะ คือคนคนนั้นนะคะ ชอบหวงข้อมูลค่ะ ข้อมูลส่วนตัวไม่เคยมาบอกกับเราเลยค่ะ อะไรที่ไหนยังไง ไม่เคยให้เรารู้ความ ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ปิดบังซ่อนเร้นค่ะ ถามอะไรก็หลีกหลบนะคะหลบไปเรื่อยไม่เคยบอกความจริงนะคะ เรื่องตัวเองไม่เคยจะบอก ไม่เคยสนใจจะ อยากให้เรารู้นะคะพ่อแม่อยู่ไหนนะคะ ลูกกี่คนเมียเคยผ่านมากี่คน นะคะ ความลับเป็นความลับหมดเลยไม่ตัวเองนะคะ Facebook IG เวลาถามบอกไม่มีไม่มีคุยกันแค่ไลน์อย่างเดียวก็น่าจะพอเลยนะจ๊ะเขาชอบอย่างนี้นะไม่อยากให้เราเข้าไปรู้ข้อมูลส่วนตัวลึกๆเขา นะคะคุยที่นี่ที่เดียวพอแล้วจ้ะ อันนี้ระวังไว้เลยนะคะ มันต้องมีอะไรปิดบังเราแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนแบบนี้จะไม่จริงจัง จะไม่จริงใจ มาแค่หลอกหวังเพื่อผลประโยชน์บางอย่างนะคะ โอเค สัญญาณอันตรายข้อที่2ค่ะข้อที่คือคนที่ ไม่เคย พาเข้าสังคม ปกปิดพ่อแม่พี่น้องคบกับเราก็ไม่บอกใคร ไม่พาเราให้ใครรู้จักหรือบางครั้งเราอาจจะคุยกับเขาอยู่แต่ยังไม่เคยเจอตัวเราก็ได้ เอาคนที่คุณคบอยู่ก็ได้ เวลาพ่อมาลูกมาหรือว่า อยู่กับคนอื่นเนี่ยไม่กล้าคุยกับเรา นะคะ พวก ไม่พาเราให้ใครรู้จัก ไม่โชว์ความสัมพันธ์ ไม่เปิดเผย มีหลายคนนะคะที่เข้ามาถามว่า เวลาเขาคุยกับหนุ่มเนี่ย คุยกันมานานมากดูเหมือนจะรักกันแต่ว่า ทุกครั้งที่ ญาติมาที่บ้านหรือว่าไปหาญาติ หรือไปหาลูกหาเต้าเขาจะไม่คุยกับเราเลย เพราะว่าเขาปิดบังลูก ปิดบังญาติ ปิดบังทุกอย่างอันตรายข้อที่3คนที่ อาจจะ เข้ามาหลอกฟันคุณอย่างเดียว ก็เป็นได้ก็คือ คนที่ทำตัวไม่เคยว่างเลย ชอบอ้างจังเลย เดี๋ยวก็โน่นเดี๋ยวก็นี่ เดี๋ยวก็งาน เดี๋ยวก็โอ้ต้องไปโน่นไปนี่คืออ้างตลอด แต่ สำหรับเรานี่ต้องว่างสำหรับเขาเมื่อไหร่ที่เขามาเราต้องว่างนะคะเธอจะทำอะไรอยู่ไหนเธอต้องว่างคุยกับฉันถ้าฉันจะคุยแต่ ฉันจะอ้างว่างจะอ้างไม่ว่างตลอดเธอต้องฟังฉันนะจ๊ะ ฟังนะนี่เขาบอกว่าไม่เคยว่างสำหรับเราแต่ว่าถ้าสำหรับเขาเราต้องว่างนะเห็นไหมคนแบบนี้นี่เป็นไงเห็นแก่ตัวไหมคะโอเคสัญญาณอันตรายข้อที่4นะคะขี้หงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะ ที่กับเราแล้ว อะไรนิดอะไรหน่อยก็อารมณ์เสียพูดนิดพูดหน่อยอย่างงู้นก็ทำเป็นอารมณ์เสีย ทำไมขี้หงุดหงิดกับเราจังไม่ต้องอธิบายมากค่ะถ้ามาหงุดหงิดกับเราแบบนี้นะคะ เตรียมรองเท้าแล้วนะคะโอเคนะคะ ขี้หงุดหงิดอารมณ์เสีย อะไรนิดอะไรหน่อยก็เป็นประเด็นนะคะคนแบบนี้เขาอาจจะไม่ได้มาจริงจังกับคุณนะคะ มาแค่หลอกเป่าคุณแล้วก็ไปค่ะนะคะอันตราย <laughs> นะคะสัญญาณอันตรายนะคะคุณอาจถูกผู้ชายหลอกเป่านะคะ ข้อที่5ค่ะ โอเคพี่ทุมฟังดีๆนะพี่ทุมนะ ข้อที่5คือ คนที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือหลังจากที่ได้สิ่งที่เขาต้องการ นั่นแน่เห็นไหมคนแบบนี้นะคะสังเกตง่ายเวลาต้องการอะไรจากเรานะคะไม่ว่าอะไรค่ะอาจจะเป็นคนที่เคยมาเจอกันแล้วเป็นแฟนกันอยู่นะคะหรืออยู่ด้วยกันนะคะหรือคบกันแบบไปมาหาสู่กัน เคยเห็นไหมคะมีน้องเข้ามาถามเยอะนะคะว่าตอนนี้เขาคบกับฝรั่งอยู่ที่เมืองไทยเขาอยู่เมืองไทยก็นัดไปมาหาสู่กันนะคะเวลา เลิกงานเย็นเขาก็จะโทรมาค่ะเธอมากินข้าว เดี๋ยวฉันพาไปกินข้าวนะเดี๋ยวฉันพาไปดินเนอร์นะเธอเตรียมตัวให้พร้อมนะเดี๋ยวพอดินเนอร์เสร็จเธอมาดูหนังที่ห้องฉันนะ มาดูหนัง ฉันเตรียมหนังไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับเราสองคนนะคะ เป็นไงล่ะคะ เขามีแผนค่ะ พอกินข้าวเสร็จค่ะพาไปห้องค่ะ พาไปห้องเสร็จไงไปดูหนังค่ะ ไอ้หนังนั้นไม่ค่อยได้ดูหรอกค่ะ <laughs> มันจะดูอย่างอื่น <laughs> นี่คือมันหวังนะคะจะได้อะไรจากเราแล้วพอ เสร็จสับคืนนั้นกลับบ้านไปอ้าวพรุ่งนี้เช้าทักไม่ตอบอ่านไม่ตอบค่ะนะคะ อันนี้สังเกตได้ง่ายแล้วก็อ้างยุ่งเหลือเกินวันนี้ยังยุ่งยังคุยไม่ได้ <laughs> เป็นไงคะ เปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยพอได้สิ่งที่ต้องการนะคะสิ่งแบบนี้ แล้วก็มันจะเกิดขึ้น เราจะมีความสำคัญเฉพาะเวลาที่เขาต้องการอะไรบางอย่าง จะมีความสำคัญเฉพาะที่เขาต้องการอะไรบางอย่างไม่เฉพาะเรื่อง อยากจะมีเซ็กส์กับเรา อาจจะเป็นเรื่องอื่น เห็นเราเอาเราเป็นเหมือนเห็นเราเป็นมีผลประโยชน์ ในอะไรสักอย่างเราคุณต้องสังเกตดูนะคะ อาจจะให้คุณช่วยเรื่องโน้นเรื่องนี้อาจจะเอาคุณเป็น คือใช้เราอะเหมือนหลอกใช้เราบางคนนะคะเข้ามาถามเยอะมากแล้วก็สงสารน้องๆนะคะที่เข้ามา หลังจากที่เจอกับฝรั่ง ครั้งแรกนะคะครั้งแรก in love กันมากก็ เสร็จสับไฟฟ้ามันก็ spark ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปมีอะไรกันแบบเราเต็มใจอะแบบเต็มใจ ที่ เราก็รู้สึกว่าเขา น่าจะรักเราจริงนะเราไม่เป็นไรนะเราถือว่าเราเป็นแฟนกันแล้วโอเค ไม่เป็นไรเอ้าพอกลับไปเงียบกิ๊บมี หลายคนนะคะที่มาบอกมาถามว่า เอ๊ะเขาทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้เขาอ้างว่า ยุ่งตลอดเลยค่ะ ทักไปเขาก็ไม่ตอบค่ะบางทีอ่านก็ไม่ตอบค่ะนะคะ นี่แหละพวกนี้มันอยู่ในประเภทนี้แหละเรารู้ไว้ มันเป็นเรื่องดีค่ะเพราะว่า บางคนอาจจะเป็นมือใหม่ ในวงการสายฝอแล้วก็รู้ไม่ทันไอ้พวก นะคะที่มันมาหลอกใช้เรารู้ไม่ทันพวกที่มา แค่เห็นเราเป็นอะไรบางอย่างของเล่นของเล่นนะคะมา เห็นเราเป็นของเล่น ค่ะวันนี้นะคะขอบคุณ สำหรับ การติดตามนะคะสำหรับทุกคนมาดูไลฟ์นี้แล้วก็ ขอให้ทุกคนนั้นหลับฝันดีค่ะก่อนนอนนะคะอย่าลืม ก่อนนอนอย่าลืมนะคะใครที่อยากให้ ฝันเป็นจริงหรือวันพรุ่งนี้เป็นวันที่แสนจะโชคดี วันนี้ให้สั่งจิตตัวเองก่อนนอนว่าพรุ่งนี้ ฉันตื่นมา จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเงินทองไหลมาฉันจะเจอแต่ความโชคดีแล้วก็หลับไปด้วยรอยยิ้มนะคะ เห็นภาพมันด้วยนะคะว่าพรุ่งนี้ของคุณคุณอยากให้มันเป็นแบบไหนคะ ขอบคุณค่ะทุกคนนะคะไปก่อนนะคะวันนี้นอนหลับฝันดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ